สวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะก็มีเพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าปลาหมึกพี่ ปลาหมึกอาเจนของพี่ทำไมเด้งสวยจังเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีเทคนิคดีๆมาบอกนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ นี่ครับอันนี้ผมแยกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมกำลังเสียบอยู่นะครับตรงข้างๆนะครับ ผมจะแยกอาเจนมาประมาณ 7-8 ตัวนะครับนี่ผมใช้ของประมาณ3กิโลนะครับใส่เกลือไป2ขีดนะครับ ใส่เกลือไอโอดีนธรรมดานะครับเพื่อนๆจะใช้เกลือเม็ดก็ได้นะครับสำหรับเราอ่ะยังไม่มีเครื่องปั่นอะไรเราใช้มือทัพพีนะครับคนไปเลยนะครับเพื่อนๆขายตอนขายใหม่ๆอย่าคิดเยอะนะครับอย่าโอ๊ยไปทำเครื่องปั่นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทัพพีนะครับคนเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะ คนประมาณ10นาทีพอนะครับไม่ต้องทิ้งไว้นานนะครับถ้าทิ้งไว้นานน้ำเกลือจะซึมเข้าไปในเนื้อปลาหมึก มันจะทำให้ปลาหมึกเราเค็มนะครับเวลาเราล้างหมึกไม่สะอาดนะครับคนที่ทำใหม่ๆนะครับ ประมาณ10นาทีก็พอครับปลาหมึกจะเด้งแล้วนะครับประมาณ10นาทีนะครับ นะครับเพื่อนๆก็คนไปแบบนี้ครับมันเป็นการทำความสะอาดหมึกเนาะเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับฟองมันจะขึ้นมาแล้วเห็นไหม ฟองน้ำคาวของปลาหมึกครับเนี่ยครับ ถ้าใครมีเวลาผมเน้นที่ตีเกลือนะครับตีเกลือประมาณ10นาทีเนาะพอเอาออกนะครับเสียบแช่น้ำนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราทำนานไปแบบผมนะครับจากประสบการณ์ผมเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับตีเกลือนานนะครับแช่ไว้เป็นชั่วโมงนะครับ โหปลาหมึกแม่งโคตรเค็มเลยพี่น้องครับ อย่าหาทำนะครับประมาณ10นาทีพอนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาหมึกกับน้ำจิ้มของเรามันผิดเพี้ยนกันเกินไปนะครับเนาะเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะกอให้ดูนะทุกคนนะเนี่ยครับเริ่มใกล้10นาทีแล้วนะครับ นี่ครับผมตัดเวลากอมาเพื่อนๆดูนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า หนวดหมึกเขาเริ่มเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้ปลาหมึกที่ตีเกลือนะครับ ไอตัวซ้ายมือปลาหมึกไม่ตีเกลือนะครับเพื่อนๆนี่ ไอตัวขวามือที่หมึกเด้งๆนะผมตีเกลือแต่ถ้าหมึกไม่ตีเกลือก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอ่อน นี่ครับหมึกตีเกลือจะเด้งแบบนี้ครับหนวดเขานะครับ ถ้าของสวยมาตีเกลือแป๊บเดียวมันก็เด้งนะเพื่อนๆนะถ้าเราใช้ของดีๆข้างซ้ายนี่มันผมไม่ได้ตีเกลือนะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับว่าปลาหมึกตีเกลือกับไม่ตีเกลือมันแตกต่างกันยังไงนะครับเนี่ยครับตีเกลือมันจะสวยเด้งนะครับมันจะ ระยิบระยับเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยครับ แต่ผมก็จะเลือกตีเป็นบางตัวนะครับผมจะตีอาเจนหมึกสายแล้วก็หนวดหมึกกระดองครับที่ผมตีนะครับ แต่ส่วนมากไอ้คางหมึกผมจะไม่ค่อยตีนะครับถ้าของมาสวยจริงๆผมจะไม่ตีนะครับ เนี่ยครับ สวยเพื่อนๆ เนี่ยครับใช้มือคนแวบๆๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปนึกถึงเครื่องซักผ้านะครับมือใหม่นะครับใช้มือคนไปก่อนนะครับเนี่ยครับ นี่ผมแยกมาตีให้เพื่อนๆดูนะ จากสัดส่วนนะครับผมใช้หมึกประมาณ3กิโลนะครับ เกลือ2ขีดนะครับเนี่ยครับ นี่เห็นไหม นี่ครับคาง อันนี้คางไม่ได้ตีเกลือนะครับผมเอาแช่น้ำล้างทำความสะอาดไว้กับตีเกลือนะครับเนี่ยครับ มันไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆยังไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับเนี่ยครับแต่ถ้าตีเกลือก็จะดีครับเนื้อเขาจะขันนะครับเด้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ ก็อย่าตีเกิน10นาทีนะตีเสร็จเราต้องไปทำความสะอาดก่อนเราไปซอยนะเพื่อนๆนะเนี่ยครับน้ำเขาจะดำครับน้ำคาวน้ำเกลือนะครับเนี่ยครับหมึกเขาจะเด้งละ ประมาณ10 นาทีพอนะครับ ไม่ต้องไปตีนานนะครับ เดี๋ยวน้ำเกลือเข้าไปในปลาหมึกเค็มปี๋เลยนะครับ เราจะเสียลูกค้านะครับ ผมไม่ได้แค่เสียนะ ผมโดนด่าด้วยนะครับ <laughs> ในช่วง 7-8 ปีก่อนนะครับ ตีเกลือนานไปครับ <laughs> ว่ามันจะเด้งนะครับ โดยที่เราไม่รู้เนาะ ผมก็เอาประสบการณ์ของผมมาบอกให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็ไปปรับใช้กันตามสบายนะครับ นี่ครับ หมึกก็จะสวยเด้งเงาระยิบระยับระยับเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ดูสิครับ เนี่ยครับ สวยมากนะครับ หมึก ถ้าหมึกมาสวยมันจะเด้งเลยนะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนะครับ เอาน้ำล้าง แล้วตอนที่เราเสียบเราก็ต้องแช่น้ำไว้อีกทีนะ ผมจะเป็นคนที่ทำความสะอาดปลาหมึกอย่างละเอียดมากครับ ล้างน้ำหลายๆน้ำเลยนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ปลาหมึกแตกต่างกันนะครับ ว่าปลาหมึกตีเกลือกับไม่ตีเกลือนะครับ ปลาหมึกไม่ตีเกลือมันจะเหี่ยวนะครับเนี่ยครับ สีสันเขาจะไม่สดใสที่ผมถือมาเนี่ยเห็นไหม ดูดิ ดูปลาหมึกตีเกลือนะครับ หนวดเขาจะอ้า เขาจะตาเขาจะใสเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่นะครับเนาะ เราไม่ต้องอะไรมากนะครับ ตีเกลือใช้ทัพพีของเรานะครับ คนเข้าไปนะครับ อัตราส่วนเกลือผมก็บอกไว้แล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาอาชีพนะครับ เอาไปทำอาชีพให้เราได้นะครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวให้เราได้นะครับ แค่เราทำของให้มันสะอาดนะครับ น้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ ลูกค้าไม่ไปไหนหรอกครับ ถึงจะมีคู่แข่งมาก็อย่าไปกลัวมันนะครับ ของเราเด็ดของเราดีสักอย่างครับ เขาไม่ไปไหนหรอกครับลูกค้า เนี่ยครับ นี่ โอเคนะครับ ทุกท่านดูดิ สีสวยมากเลยทุกคน โอ้โห ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมีเทคนิคอะไรดีๆ ถ้าผมนึกออกแล้วผมจะมาทำคลิปบอกให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ เด้งสวยเชียว โอ้โห ซาซิมิ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย